ต้อนรับค่ะ คณะจากศาลแขวงลพบุรีค่ะ โรงพยาบาลศิริราช คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะจากสภาวัฒนธรรมตำบลเขาสามยอด คณะคุณอ้อเป็นหนึ่งจากมูลนิธิเป็นหนึ่ง ขอขอบพระคุณนะคะศาลแขวงลพบุรี ขอขอบพระคุณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในประเทศไทยทุกแห่งเลยนะคะ ที่วันนี้มารับชมและต้องขอขอบพระคุณเทศบาลนครรังสิตด้วยค่ะ นะคะมาเจอเพื่อนหน้าบริเวณ
ตัวเนี้ยเรียบร้อย
มหาราชนะคะ ที่จังหวัดลพบุรีของเราจะมีขึ้นในทุกๆปีค่ะ